ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ที่บำเพ็ญสมณกิจสมณธรรม
อิมานิ บังคมนะครับ โดย
สาธุ
ครับอาจารย์ได้กำลัง เดินทางเข้ามา
ปาเจ ราชริยาโหนติ
ไป ส่งน้ำพระอาจารย์เกื้อกูล บุญใดๆ
ก็ได้รู้จักกันมา10 กว่าปีได้แล้วนะครับ
จากที่ไม่รู้ก็ให้รู้
ผมเพิ่งเจอนะฮะที่เจอพระที่มี เขาเรียกมีความคิดสร้างสรรค์มาก มาตั้งเดือนครึ่งเนี่ยผมได้รู้เลยว่า วัดเป็นส่วนรวมของจิตใจคนไทยจริงๆ
58 ปี ต้นไม้ใหญ่ถ้ามันอยู่ในกระถาง มันก็เป็นไม้แคระ ปลูกบนพื้นดินมันจะเติบโตได้
มาลากราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันเป็นการ สังโฆเมนาโถ สังโฆเมนาโถ
ย้อนกลับคืนไป ร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่า